ข่าวนะครับเรื่องของงูกะปะนะครับที่กัดเด็กผู้หญิงนะครับที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับเราได้เห็นปรากฏการณ์การช่วยเหลือกันของคนในสังคมไทยนะครับที่เข้าไปช่วยบริจาคเลือด แต่ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีกระแสความวิตกกังวลจากคนนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยเขามองว่า ทำไมงูชนิดนี้มันถึงเป็นงูที่อันตรายทำไมกัดถึงบาดแผลถึงดูน่ากลัวนักนะครับวันนี้นะครับก็เลยตั้งใจว่า อยากจะลองไป หางูกะปะในธรรมชาติดูครับก็หวังว่าถ้าเจอเนี่ยผมจะสามารถอธิบายเรื่องราวแง่มุมต่างๆในธรรมชาตินะครับรวมทั้ง ความเข้าใจที่ตอนนี้อาจจะมีความเข้าใจกันว่างูกะปะคืองูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมว่าเราไปหาตัวให้เจอก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่ากัน ไป พยายามดูตรงพื้นนะฮะงูกะปะเป็นงูที่อาศัยอยู่ ตามแนวพื้นดินนะครับไม่ค่อยขึ้นต้นไม้ นะครับและส่วนมาก ผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกกัดเนี่ยก็เกิดจากการเดินไปโดยที่ อาจจะไม่ได้ทันเห็นนะครับเพราะว่าสีสันลำตัวเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับสิ่งแวดล้อมมากๆมันเหมือนกับกองใบไม้แห้งกองหนึ่งเลย เสียงเก้งป่ะ
เก้งตื่นอะไรไม่รู้ครับ สองตัว
โอ้ตอนนี้ป่าจริงๆเลยนะ คือตอนนี้ ฟังนะฮะมันเหมือนเสียงหมาเห่า ไม่ใช่เสียงหมานะครับนี่คือเสียงเก้งนะครับ เหมือนมันเจออะไรสักอย่างใช่ไหมพี่เบียร์
ถ้าเป็นอย่างนี้มันต้อง ตื่นอะไรสักอย่างนะครับ สองตัว อืม
พี่เบียร์ตรงนี้นอกจากอ่าจะหางูแล้วมีอะไรบ้างแถวนี้พี่สิ่งมีชีวิต
ตามรอยนะครับ
ครับ
มันจะมีพวกสัตว์กีบนะครับผม
อ่าฮะ
พวกกวางเก้ง
กวางเก้ง
ใช่ บางทีก็จะมี อ่า ช้างบ้างครับ
มีช้างด้วยใช่ไหมฮะ
มีช้างด้วย มีช้างด้วย
เราจะเจอเขาไหมเนี่ย
ก็ดูที่ดวงอะ <chuckles>
อ่ายังไม่ได้มาหานะครับเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็พี่ใหญ่อยู่อยู่ตามทางพี่ใหญ่ไปก่อนเนาะ นะครับวันนี้ขอหางูกะปะนะครับพี่ใหญ่นะฮะขออนุญาตนะครับ เรายังไม่ต้องเจอกันก็ได้นะครับ เจอแล้วพี่เบียร์ โอเคครับผมและแล้วในที่สุดก็เจอเจ้ากะปะแล้วนะครับนี่ฮะกำลังนอน ซุ่มอยู่เลยนะครับนี่ ดูครับนี่ฮะ นี่แหละครับ งูกะปะนะครับงูพิษที่มีอัตราการกัดคนนะครับสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับผม คือคุณลองสังเกตนะครับงูกะปะนะครับจะเป็น งูที่ มีลำตัวอาจจะดู ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับสัดส่วนเขาจะดูสั้นๆนะฮะ ลักษณะหัวของเขาเนี่ยนะฮะตรงคอจะมีลักษณะคอดเล็กนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณท้ายทอยนะครับจะบานออก ตรงบริเวณนะครับตรงปลายจมูกนะครับจะ แหลมนะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ หัวลูกศรนะครับของลูกธนูนั่นเองฮะ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่นะครับถูกกัดเนื่องจากว่า เขามองไม่เห็นครับเพราะว่างูกะปะจะเป็นงูที่มีความคล้ายคลึงนะครับมีสีที่มีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมมากๆสีตัวของเขานะครับจะคล้ายๆกับพื้นดินครับเห็นไหมฮะ ตรงบริเวณช่วงลายนะครับตรงช่วงบริเวณกลางหลังเนี่ย มันจะคล้ายๆกับ สามเหลี่ยมที่หัวเนี่ยหันมาชนกัน ถ้าเกิดว่าเราลองจินตนาการดูเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเป็นปลายใบไม้แห้งครับ ลักษณะโดยรวมภายนอกของมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับลักษณะโครงสร้างของเขี้ยวพิษครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง นะเดี๋ยวลองดูนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับอ่า อาจจะต้องสัมผัสตัวหน่อยนะครับผม โอเคคือเขาก็จ้องผมตาเป็นมันเลยนะฮะตอนนี้ นะ โอเคนะครับ โอเคตรงนี้ก็ข้างหลังโอ้โหแลบลิ้นละแลบลิ้นละ แสดงว่าไม่ค่อยพอใจอึ๊บ พื้นที่มันแคบนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ อืม ครับ อ่ะผมต้องขออนุญาตมาอยู่ตรงนี้นะมือขวาไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ จะทำตามนะครับ ตรงนี้นะครับก็อยากจะให้คุณเห็น ลักษณะโครงสร้างเขี้ยวพิษของเขานะฮะ แต่การจับแบบนี้ก็อันตรายนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีความ ชำนาญพอนะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตจัดระเบียบหน่อย ปึ๊บ โอเค ให้ความรู้กันหน่อยนะ โอเคฮะ ตอนนี้นะครับเจ้ากะปะนะก็ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ สิ่งที่ผมทำในเวลานี้นะครับผมก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าก็อยากจะให้ความรู้ความเข้าใจนะครับเพราะมันก็จะเป็น เรื่องราวที่บางครั้งเราก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเขาเยอะนะฮะ โอเคนะครับลองมาดูเขี้ยวพิษของงูกะปะกัน ครับ มา คือ ถ้าเกิดว่าคุณมองเห็นตรงขาไก่บนนะฮะ นี่ครับมันจะมีตรงช่วงที่ ไอเห็นไหมครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่นี่ใจเย็นใจเย็นนี่นี่นี่ นะครับ มันจะเป็นเนื้อเยื่อบางๆที่ห่อหุ้มเขี้ยวพิษอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับ ค่อยๆล่นมันขึ้นมานะฮะ เราจะเห็นเขี้ยวพิษได้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตหน่อย ดันมันขึ้นมาได้เนี่ยโอเคครับนี่นี่ฮะ เห็นไหมครับ คือ ตรงบริเวณ เนื้อเยื่อบางๆตรงนี้นะครับก็จะห่อหุ้มเขี้ยวพิษเอาไว้นะครับ ซึ่งเขี้ยวพิษนะครับจะมีอยู่ คู่หนึ่งนะครับก็คือสองชิ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบบานพับ คือพวกกลุ่มงูที่เป็นกลุ่มงูไวเปอร์นะครับเขี้ยวพิษจะมีลักษณะที่ยาวครับ และความยาวแบบนี้เนี่ยจะเป็นอุปสรรคถ้าสมมุติว่าเขาหุบปากแล้วถ้าเกิดว่าเขาหุบปากไม่ดี เขี้ยวพิษเนี่ยอาจจะทะลุนะครับ ลงไปตรงบริเวณขากรรไกรล่างได้ ดังนั้นนะครับธรรมชาติก็เลยสร้างโครงสร้างแบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อปกป้องตัวมันเอง คือเขี้ยวพิษแบบนี้แหละครับ ที่สามารถกัดทะลุรองเท้าบูทได้ เคยมีคำถามหลายคำถามนะครับว่า งูกะปะเนี่ยถ้าเกิดกัดเนี่ยถ้าเราใส่รองเท้าบูทเนี่ยจะสามารถป้องกันได้ไหม ผมต้องขอบอกว่ามันสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งครับ ก็คือผมเคยมีการทำการทดลองนะครับก็คือให้งูกะปะกัดรองเท้าบูทนะครับปรากฏว่า ในมุมที่ถนัดนะครับงูกะปะสามารถที่จะกัดรองเท้าบูทจนทะลุได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การใส่ย่อมดีกว่าไม่ใส่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีรองเท้าบูทนะครับ เราก็ควรจะใส่ไว้นะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่างูกัดไม่ถนัดเนี่ย เราอาจจะโชคดีนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มีคนบอกว่าเขาดูข่าว ข่าวบอกว่า งูกะปะเนี่ยเป็นงูพิษที่มีพิษรุนแรงที่สุดในประเทศไทย จริงหรือเปล่า คือตรงนี้ต้องขอบอกนะครับว่าผมก็เห็นเหมือนกันแล้วคิดว่าน่าจะเป็นการสับสนในข้อมูลครับ งูกะปะไม่ใช่งูที่มีพิษรุนแรงที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่จะเป็นงูพิษที่มีอัตราการกัดคนสูงที่สุดในประเทศไทยต่างหากครับผม คืออาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับ ก็เลยนำเสนอผิดนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะอธิบายนะครับ ให้ทุกท่านได้เข้าใจข้อมูลที่แท้จริงตรงนี้นะฮะ คราวนี้ก็มีคนถามมาว่า ถ้าไม่ใช่งูกะปะแล้วเป็นงูอะไรนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการทดสอบสิ่งที่เรียกว่า แอล ดี ห้าสิบ ครับ ซึ่งเป็นการทดสอบความเป็นพิษนะครับ ในกรณีของงูเนี่ยเขาได้มีการนำงูจากทั่วโลกนะครับ หลายๆชนิดนะฮะ มาทดสอบนะครับ แล้วปรากฏว่างูทัศมิงคลาเนี่ยเป็นงูที่มีอัตราความรุนแรงของพิษเนี่ยสูงที่สุด คือตรงนี้ต้องอธิบายว่าผลตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทดลองในสัตว์ทดลองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะมีปัจจัยที่แตกต่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างูทัศมิงคลาเนี่ยรุนแรงที่สุดในประเทศไทยหรือไม่ ตลอดจนการทดสอบเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการทดสอบกับงูพิษในประเทศไทยอีกหลายๆชนิดนะครับ ผมเคยถามผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าด้วยความอยากรู้เหมือนทุกๆคนเลยนะครับว่างูอะไรเนี่ยมีพิษรุนแรงที่สุดในประเทศไทย คำตอบที่เขาตอบผมมาก็คือว่า ไม่ต้องสนใจนะครับว่างูอะไรมีพิษรุนแรงที่สุด รู้แค่ว่าถ้าเกิดว่าถูกงูกัดให้ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่านั้นเองครับ งูกะปะนะครับก็จะเป็นงูพิษที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเป็นหลักครับ ถ้าสมมุติว่าเราถูกกัดนะครับ อาการที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะมีอาการปวดทรมานเลยนะครับ เราก็จะมีอาการบวมนะครับ บวมอย่างรุนแรง คืออาการบวมเนี่ยมันจะค่อนข้างน่ากลัวครับ คือมันจะบวมขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าจะอธิบายให้เห็นภาพเนี่ย นึกถึงถุงมือยางครับ ที่เรามีการเปิดน้ำนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถุงมือจะค่อยๆนะครับ บวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่พิษสามารถทำกับมือของเราได้ หรือว่ากับอวัยวะของเราได้ครับ ก็จะมีคนสงสัยเรื่องวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ ว่า ถ้าเกิดว่าถูกงูพิษกัดเนี่ย การปฐมพยาบาลเนี่ยใช้เชือกรัดเนี่ยไม่ถูกหรอ ตำราที่สอนมาตั้งแต่สมัยเราเรียนอยู่ชั้นประถมลูกเสือเนตรนารีเนี่ยมันผิดหรอ ก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าองค์ความรู้เนี่ยมันจะมีการพัฒนาไปทุกยุคทุกสมัยครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเรารู้ว่าการใช้เชือกรัดเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ปัจจุบันนะครับเขามีการศึกษากันมาว่า ถ้าเกิดว่าเราถูกงูพิษกัดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพิษเนี่ยมันทำให้เกิดอาการบวมเนี่ยมันจะเกิดอันตรายต่ออวัยวะส่วนนั้น ถามว่าทำไม คืออันดับแรกเนี่ยนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่า งูเนี่ยกัดเรา เราไปรัดเชือกไม่ต้องแน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบาดแผลเนี่ยเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถุงมือที่ผมบอกเนี่ย เชือกจะแน่นโดยปริยาย พอเชือกแน่นแล้วเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดปัญหาที่เรียกว่าอาอาการเนื้อตายนะครับผม คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราได้รับบาดเจ็บเกิดบาดแผลเนี่ยร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง แต่ถ้าเกิดอาการเนื้อตายหมายความว่าเนื้อเยื่อบริเวณนั้นนะครับจะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้แล้ว จะเกิดอาการเน่าเสียนะครับ จนอาจจะต้องมีการขูดออกไป หรือว่าอาจจะต้องตัดอวัยวะออกไปเลย และนี่ก็คือความน่ากลัวนะครับของอาการเนื้อตาย
โอ้ โดนงูกัดอีกแล้วครับ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วครับ แต่เราอย่าไปตกใจครับ แต่คนที่โดนงูกัดตกใจทุกคนครับ แต่เราทำใจให้สบายๆ สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ก็คือเอาเชือกมาขันชะเนาะเหนือบาดแผล ขันแน่นๆ นั่นไม่ควรทำครับ มันจะทำให้เราเนื้อตรงของเราเนี่ยมันจะบวมเป่งแล้วเนื้อเราจะตาย แล้วก็อีกอย่างก็คือเอามีดกรีดบาดแผลแล้วรีดพิษ นั่นก็ไม่ควรทำ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเอาปากไปดูด ดูดบริเวณบาดแผลเพื่อจะดูดพิษออก อันนั้นมันไม่ออกครับในละครใช้ไม่ได้ผลหรอกครับ สิ่งที่ควรทำจริงๆนะครับ เราต้องล้างบาดแผลให้สะอาดด้วยน้ำ ถ้ามีน้ำนะครับ ล้างบาดแผลให้สะอาดด้วยน้ำนะครับ ถ้างูยังอยู่นะครับ เราโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ่ายไปที่งูให้ชัดๆนะครับ ถ้างูยังอยู่ถ่ายชัดๆเลย เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเอาภาพนี้ไปให้ยืนยันให้แพทย์ทราบว่างูชนิดนี้กัดเรา เมื่อก่อน Samsung Hero ถ่ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ถ่ายได้แล้วครับ โอเคครับ พิษงูนะครับ มันจะแพร่กระจายตามอัตราสูบฉีดเลือดของหัวใจของเรานะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออย่าไปดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เลือดได้สูบฉีดได้เร็วขึ้น สิ่งที่ควรทำก็คือ การปฐมพยาบาลครับ ซึ่งไม่ให้อวัยวะส่วนที่เราโดนงูกัดเนี่ย มันจะได้เคลื่อนไหวน้อยที่สุด เดี๋ยวผมจะปฐมพยาบาลให้ดูนะครับ ขอไอ้นี่ด้วยครับ โอ้ ท่อนนี้มาทำอะไรเนี่ย เอามาหนุนหัว มันดามไม่ได้ มันใหญ่ไม่เห็นเหรอเนี่ย จะทำไงเอาเล็กๆดิ เอาเล็กๆ ขอบคุณครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เราต้องดาม ขาส่วนนี้ไว้ ซึ่งผมพันไม่ได้ ช่วยผมพันหน่อย <laughs> พันไม่ได้ พันให้ผมที อ่ะ พันให้ที เดี๋ยวดูให้น้องพันให้ดูนะครับ มีประโยชน์เลย เอา เราพันนะครับ เราไม่ได้พันจนแบบแน่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้หลวมจนเกินไป พันพอดีพอดีครับ ที่เราพันนี้ก็คือหมายความว่าเราจะไม่ให้อวัยวะที่โดนงูกัดเนี่ยได้เคลื่อนไหว ให้เคลื่อนไหวได้น้อยที่สุด โอเคครับ นี่การปฐมพยาบาลเบื้องต้น มันก็จะเหมือนคนขาหักครับ แต่มันไม่ได้ขาหัก แต่แค่ อ่าเราโดนกัดตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะไม่ให้ตรงเนี้ยขยับเขยื้อนมาก เราก็ต้องดามแต่ข้อนี้ แต่ดีที่สุดเลยนะครับ เราไม่ควรเดิน ถ้ามีคนอยู่แถวนั้น ให้คนอุ้มไปครับ ให้คนพยุงไปอุ้มไป หรือยังไงก็ได้ แต่น้ำหนักผมขนาดนี้ น้องคงจะอุ้มผมไม่ไหว แค่พยุงไปพอครับ แล้วเราก็ไปโรงพยาบาลกันครับ เดี๋ยวลุกขึ้นไม่ได้ดึงแรงนะ หนึ่ง สอง ฮึบ แล้วเราก็ค่อยๆอ่าน ค่อยๆประคองไป แล้วขยับเขยื้อนให้น้อยที่สุดนะครับ
ตรงนี้น้องสายอนุรักษ์ที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็เหมือนทำมาแล้วเขาก็เห็นว่าเราเข้าป่าเนี่ยบางทีเรา ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมันก็กินยากนิดนึงนะครับ นวัตกรรมใหม่นะที่เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวกันในป่านะครับ ที่ว่าอ่าเหนื่อยๆนะครับหนาวๆเนี่ยอากาศตอนนี้เย็นมากก็กินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหม้อร้อนรสหมูตุ๋นนะ โอ้โห เฮ้ย เวลาเข้าป่าเนี่ยต้อง กินอยู่ง่ายๆนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้เลือก แต่บางครั้งเนี่ยพอเวลาผ่านไปนานๆหลายวันบางทีก็คิดถึงของพวกนี้เหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ผมว่ามันดีเพราะว่าตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็น มีอะไรร้อนๆมามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออโอเคนะ มันก็ อบอุ่นขึ้นนะครับกระปรี้กระเปร่ามีแรงนะฮะ มีแรงหางูต่อนะฮะ นี่คือ เป็นอะไรที่ต้องขอบคุณนะน้องปิ่นมากๆนะครับที่ อ่ามีการส่งตรงนี้มาให้เราเป็นกำลังใจให้เรานะฮะ ก็จะทำงานผลงานดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็ทำประโยชน์สู่สังคมต่อไปครับ โอเคครับ ขออนุญาตก่อนแล้วกัน